อ้าวสร้างพี่ครับ อืมอาหารไทยอาหารสำเร็จบาทนี่อาหารไทยอาหารสำเร็จถุงเท่าไหรล่ะครับหวัดดีพ่อหวัดดีครับอ้าวหวัดดีครับ ครับ เออโอ้ยเขาบอกครับ โอ้ยไม่ค่อยดีเลยอืมกับข้าวเนาะกับข้าวไทยเนาะกี่บาทครับพ่อ
ถุงละเก้าบาท
โอ้เศร้าบาทห้อยถือตัวนี่
ทุกอย่างเลยไข่พะโล้ปลาแนง
อืม ทุกทุกทุกอย่างสิบบาท
ครับปลาแนงหมู
อืมถุงยาวๆนี่เนาะโอ้ถุงยาวเศร้าบาทเด้อ
ไส้หมู
เอาถุงยาวๆเศร้าบาทเท่านั้นเอาคุณพ่อกำลังบ่ายครับ เอาเลยครับ
กะปินี่คือปลาทู
อืมลูกกระบี่
จะเป็นกะปิคือปลาทู
เป็นอาหารไทยเนาะพ่อเนาะเอามีหลายแนวเด้ออาหารไทยอาหารไทยชึบนี่
อย่างยี่สิบบาท
ทุกวางยี่สิบบาทคุณพ่อเพิ่นอืมสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้เป็นขนมเนาะด้านนี้เนาะ
ครับขนมครับ
เริ่มจากจักบาทครับนี่เศร้าบาท
อันนี้สวัสด
อืมเศร้าบาท อันนี้เป็นตาแซ่บเท่านี่
เอาเอาไป
เอาแม่ที่โอ้ยผักกระเดาผักกระเดาบ่ครับนี่
ว้ายผักกระเดาย่ามนี่กินกับข้าวละช่องกระแซ่บ
มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ผักกระเดาย่างนี่
นี่ก็ดีบ่
เอาไปกินยังก่อน
ผักกระเดาสามฤดู
ไปกินกับข้าวโรซอง
กระแซ่บย่ามนี่
แซ่บเหมือนกันโอ้
เอามันก็ได้ย่ามเนาะ
โอ้ยมันหายากเนาะ
ย่ามนั่นกินกับลาบกับกล้วยย่ามนี่กินกับข้าวกระเรื่องกระแซ่บ
เอ อย่างมันหายากกินกับข้าวโรซอง
แซ่บ
โอ้ยนี่นะครับนี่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 คุณพ่อเพิ่นเด้อดิกินผักกระเดากับข้าวโรซอง
โอ้ยย่ามนี่มันมันหายากอะดิ
แซ่บ
ย่ามนั่นกินกับลาบกับกล้วยกับปน
โอ้ยหายากเด้อมัดเท่าใดล่ะสิบบาท
สิบบาท
ถูกถูกๆน้องไม่สมก็มี
สิบบาท
น้องไม่ดองเศร้าบาทขนมนมเนย
ก็มี ก็มีกากหมูก็มี
กากหมูก็มีมีหมดบาทนี่เอาคุณพ่อกับคุณแม่เพิ่นเด้อนี่เด้อเอา
ครับผม
อืมเอานั่งขายอยู่ตลาดบ้านหนองสอ
เออ
มาอุดหนุนนะครับ เด้อเอานี่ครับกากหมูจักบาทครับแม่
ยี่สิบบาทจ้ะ
น้องหรือแม่บ่นี่
ขนมโบราณก็มีนะครับขนมโบราณ
โอ้ขนมโบราณเดี๋ยวยังที่ไปได้อครับเด้อเอาเบิ่งนี่กันเด้อเอาเศร้าบาทเศร้าบาทสิบบาท ผมมักจะพักกระเดากินกับโคลซองนี่แหล้
เอาย่ามนี่มันมีเนาะ
ว ฮะ นี่ผู้กินพักกระเดากับโคลซอง
เอาย่ามนี่ย่ามนี่กินกับปนกับลาบ
โอ้ย โอ้ยนะครับเด้อเอาผมเพิ่งได้ยินได้กินพักกระเดากับโคลซอง <laughs> ขอบคุณหลายแม่เด้อขายดีนะครับเด้อขายดีคุณพ่อขายดีนะครับเด้อ
อาโวครับครับผมอาโวคาโดเลยอันนั้นอันมันละสิบบาทครับ
ขายดีครับ โอ้โหโดมาละสิบบาท <laughs> ตันทางเพิ่นแล้วทางพี่
อาโวคาโดกินกับข้าวละซองแต่ว่าเนี่ยผักกระเดาย่ามนี่กินกับข้าวละซองก็ได้
โอ้กินข้าวละซองแซ่บเด้อ
เอามันบ่
เอาทางพี่
มันบ่มันไม่ใช่ยางเนาะ
เอานี่เห็ดนะครับเด้อสิบห้าบาท โอ้โอ้ตกหลุมตกร่อง เอาเห็ดทางพี่ฮะ
สาม
ยี่สิบ
ยี่สิบบักง่ายๆเป๋ๆนี่ยี่สิบเลย เอาขนมขนม อืม เอากำลังซื้อกัน
โฆษณานี่มันนี่แลกตังค์
เอาซื้อหยังครับ
แลกตังค์
เอาบ่ได้ซื้อบ่
ฮะ
เอาแลกตังค์บ่
เรียน
โอ้ผมนึกว่าซื้อได้จกไปพันมา
ซื้อได้บ่ตัง ครับครับ
โอ้นะครับเพิ่นพ่อเพิ่นขายเข่าวบ่ครับนี่
อืม
จักบาทแล้วครับนี่
เกษตรยี่สิบห้าครับ
โอ้ยี่ห้าโลหนึ่งยี่ห้าบาท
ครับ
ข้าวเกษตร
ครับเกษตรเสาเสาให้เขาเจ้าครับ
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวพ่อข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวพ่อข้าวเจ้าบ่พ่อ
ครับเขาเจ้าครับ
โอ้กินแล้วพูดไทยคล่อง อืม <laughs> ข้าวเจ้าคุณพ่อกินแล้วพูดไทยคล่องเด้อ
อันนี้ ครับ
เอายี่ห้าบาทข้าวเกษตรครับผู้ใดจะพูดไทยคล่อง
เกษตร เสาให้
มาซื้อของคุณพ่อ เป็นข้าวเสาให้ข้าวเกษตรนะพ่อเนาะเอากินแล้วพูดไทยคล่องนะพ่อเนาะ
เข้า ครับ
<laughs> รับประกันเลย
ครับ
ถูกๆเด้อเอาเมื่อกี้เพิ่นมาแลกเงินบ่พ่อบ่
ครับ
เอาขอบคุณหลานพ่อเด้อตลาดบ้านหนองสอนะครับเด้อ
ครับผม ครับ
เอาเข้าเกษตรคุณพ่อเพิ่นเด้อกินแล้วพูดไทยคล่องครับข้าวเกษตร โอ้ยผักกระเดาโอ้ยผักกระเดาพูดเล่าคล่องบ่โอ้ยกินผักกระเดาก็ขอหลุดซองแล้วว่ะ เอออ่าลูกสิ้นบอกคุณแม่ครับใส่แล้วครับ คุณแม่บอกครับ อืมคุณแม่กับคุณลูกเนาะแม่ อันนี้ลูกแม่บ่
น้องสาวจ้ะ
โอ้เป็นลูกโอ้เป็นลูกสาวเด้อหวัดดีครับคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> ผมเห็นลูกสาวบ่ได้เด้อผมหวัดดีโลดลูกสิ้นเด้อครับ ลูกสิ้นหนึ่งบ่น้องบ่
ตามนี้หนึ่งก็ทอดขายขายดีก็ใกล้สิเบิดแล้ว
โอ้ใกล้สิหมดแล้ว ไม่เท่านั้นล่ะ
ไม่ละหาจ้า
ไม่ละหามาขายดีใกล้สิหมดแล้ว
แม่เป็นตาแซ่บบ่
เออเป็นตาแซ่บครับห้าบาทเท่านั้น
ห้าบาท
ถูกเลยเด้อของน้องมันเด้อ <laughs> โอ้ยหนึ่งสดๆเลยนี่ คุณแม่นั่งหยังครับนี่แม่นหยังนี่
นี่ละกับเขาวจ้า
กับเขาว
นี่ ขนมอันนี้เคยเห็นบ่ค่ะขนม
บ่เคยเห็นได้ครับ ปั้นข้าวจี้บ่
ขนมโป้งเหน่งจ้า
โอ้โป้งเหน่งโป้งเหน่งเอาบ่แม่นปั้นข้าวจี้บ่
โป้งเหน่ง บ่ค่ะ
โอ้ยโป้งเหน่งนะครับเพิ่งได้ยินเด้อ
กินอย่างนี้นะจ๊ะ
อืม โป้งเหน่ง ผมได้ยินแต่พักกระเดากินก็พอรสซองอยู่หั่น
อืม
โอ้ยเอานี่คือขนมโป้งเหน่งได้ไหมเท่าไหร่ละ
ไม่ละสิบจ้า
สิบบาทเนาะอืมบ่แม่นปั้นข้าวจี้แท้แน่นอนเนาะ
บอมีใส่กรอกข้างในค่ะ
บ่มีใส่กรอกข้างในโอ้ลมแล้ว
ก็เป็นยางจับหัวเดียว
อืมเอา ผมนึกว่าปั้นข้าวจี้แม่บ่แม่นโป้งเหน่งครับสิบบาทเด้อเอาของน้องเพิ่นสวยๆพูนกับคุณแม่เพิ่นเด้อขายขายดีใกล้สิหมดแล้วครับ
เอาน้ำให้แม่อันใหม่หนึ่ง อันนึงนะ
คุณแม่เอาจักปั้นครับ
ปั้นเดียวจ้า
โอ้ปั้นเดียวเด้อขนมโป้งเหน่งโป้งเหน่ง
เอาโลกเนี่ยขนมโบราณนี่
ขายดีเอาขนมโบราณทั้งพี่เอา
บักตาลนี่ครับบักตาล
บักกัน
ขนม
ขนมโบราณ
ลูกตาขนมตาล
ขนมโบราณเฮ็ดโบราณ
ครับผม
ขนมตาล
แต่ว่าผู้เฮ็ดนี่บ่โบราณ
บอ
บ่ ท่านสมัยอยู่
แต่ว่าแต่ว่าเป็นของไร้ข้ามแล้วขายก็ได้
โอ้ ประสบการณ์เฮ็ดนี่แน่นอนเลยประสบการณ์นี่ถือว่าชำนาญแหละครับเอาบ่ต้องถามแล้วว่าจักปีแล้ว ถือว่าประสบการณ์นี่เฮ็ดขนมนี่หลายปีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมถือว่านั่นเด้อเพราะว่าเพิ่นเอิ้นขนมโบราณแต่ว่าเป็นขนมโบราณหรือเป็นของแซ่บของหายาก ยากได้ผู้ที่เฮ็ดเป็น
ตาลบ่มีคนเฮ็ดหนึ่งเดียวในหนองสอ
ยากผู้จะทำหนึ่งเดียวในหนองสอ
จ้า
กระสอบเท่าไหร่เลยแม่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเท่านั้นถูกๆเลย
ค่ะ
อันนั้นลูกสาวบ่ครับบ่
บอ
บ่ครับ เป็นน้อง
อันนี่ล่ะน้อง
โอ้เป็นน้องเนาะแม่เนาะอืมหวัดดีแม่เด้อ เป็นน้องสาวครับปลาทูนี่บ่ครับบ่
จ้า
อืมปลาทูด้วยเข่งเท่านั้นแหละครับสามสิบบาท
มีสามสิบยี่สิบ
ว้าโถ
ยี่สิบสามสิบ
ไปปิ้งไททานเป็นน้ำมันดีได้เลยเนาะอืมแซ่บๆเลยเด้อ
มัน
<laughs> โอ้นะครับยี่สิบบาทก็มีเด้อสิบบาทก็ได้ครับนี่เด้อปลาทูเอา ตลาดบ้านน้องสอนะครับเด้อบ้านน้องสอนี่แหละถือว่าถูกอาหารถูกผมผ่านมาแล้ว
แม่น
แต่ว่าขนมนี่หายากเด้อนี่เด้อในบ้านน้องสอมีคุณแม่ผู้เดียว
จ้า
ขนมหยังก็แม่ซื้อเพิ่น
ขนมตาล
ขนมตาลเป็นขนมโบราณ
ค่ะ
อืม แต่ว่าแม่นี่บ่โบราณ <laughs> อ้าวบุญทางคุณ
หกสิบกว่าแล้วค่ะหกสิบสี่แล้วค่ะ
โอ้หกสิบกว่าบ่หกสิบสี่เนาะถือว่าแม่ยังบ่เฒ่าดอกยังหนมอยู่
แมน
อืมยังหนมอยู่เด้อ
ยังสาวอยู่
ยังสาวขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
อืมของสาวเด้อฝีมือเฮ็ดขนมบ่ต้องห่วงนะครับเด้อ
ไปน้ำขุนยังสาวค่ะยูทูบมีอย่าง
นครตะลอนตลาด อันนี้เป็นช่องเที่ยวผมมีสองช่อง แต่ว่าพิมพ์นครตะลอนตลาดจังซีแมนตัวนี้
นครตลอด
แม่น
ตลอดตลาด
ตะลอนตลาดขอบคุณหลายๆนะครับ
อ่าเดี๋ยวไปได้จะ
ครับผม คุณแม่ คุณยาย คุณยายขายหมากขายผู้
จ้า
คุณยายนั่งนิ่งขนาดเลย นั่งอยู่เทิงพี่ละเอา เป็นพวกของเคี่ยวของโบราณเนาะคุณยายเนาะ
จ้าจ้า
อืมของเคี่ยวของโบราณคุณยายขายทีละจักบาทขึ้นไปครับนี่
แค่ชาวบาท
โอ้เศร้าบาทเนาะยังมีผู้เที่ยวอยู่บ่คุณยาย
มีค่ะ
ยังมีอยู่เนาะ
จ้า
อืมยังมีนะครับหมากกู้เอาตลาดบ้านน้องสอยังมีให้พี่น้องได้เคี่ยวนะครับ เด้อนะผมเห็นแต่อยู่ในพม่านะครับ เป็นกินหมาก แต่ว่าประเทศไทยเฮาก็ยังมีเด้อนี่ตลาดบ้านน้องสอคุณยายยังมีนะครับหมากเศร้าบาทขึ้นไปสุดหนึ่งมีหมดนะครับมีมีอ่าแกงข้นมีหมากหมากมีปูน มีผู้เด้อนี่เด้อเอามาจากเขี้ยวหมากเด้อเอามาหาคุณยายเพิ่นเด้อนั่งอยู่นี่แหละเนาะคุณยายมาทุกมือบ่ครับบ่
จ้า
มาทุกวันนะครับ เด้อตลาดบ้านหนองสอเด้อจากเขี้ยวหมาก มาหาคุณยายเพิ่นนี่ละอืมเอาเอาทางนี้เป็นเขียงหมูเท่าไรล่ะเขียงหมูตัวโลเท่าไรล่ะหวัดดีครับน้องเพิ่นสวยๆเด้อนี่เด้อน้องเพิ่นขายเขียงหมูกิโลเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบตลาดบ้านหนองสอนะครับร้อยห้าสิบ เอาพี่น้องมาโอนได้สแกนได้เนาะบ่ต้องถือเงินสดมาเลย ถูกๆครับร้อยห้าสิบบาทถือว่าถูกเด้อ เห็นตลาดหนองสอแล้วครับร้อยห้าสิบบาทถือว่าถูก เขียงหมูของน้องคนเด้อทุกวันนะน้องเนาะ
ขายทุกวันเช้าเย็น
ทุกวันนะทุกวันตลาดเย็น อืมตลาดเช้าเย็น
เช้าเย็น
นี่เลยนะของน้องคนเด้อสวยๆหน่อยครับ เด้อ <laughs> มาอุดหนุนครับร้อยห้าสิบบาทนี่ถือว่าถูกละเอาพี่น้องถือแต่โทรศัพท์มาครับบ่ต้องถือเงินสด สแกนก็ได้เด้อนี่กับน้องมันเด้อนี่เอาสวยๆบ้านน้องสอนะครับ เด้อขอบคุณหลายละอืมเอาผลไม้บัดนี้ครับ ผลไม้รากไม้อืมหมากแก้วมังกรถูกๆคุณแม่ แก้วมังกรกิโลเท่าไหร่ละแม่
ยี่สิบห้า
เกือบเกือบบ้านลาได้เมื่อกี้โอ้ยโทษหลายได้อคุณแม่เด้อผมละติดปากผมเกือบบ้านลาเมื่อกี้เอาคุณแม่คุณแม่คนเด้อกิโลเท่าไหร่กับแม่
ยี่สิบห้า
โอ้ยี่สิบห้าบาทถือได้อครับแก้วมังกรกำลังออกของลำไยก็มีเด้อ เอาเป็นของผลไม้แอปเปิลก็มีนี่แอปเปิลแอปเปิลจักบาทแม่แอปเปิลนี่ สามสิบบาทได้ออ้านี่คุณแม่เพิ่นนั่งอยู่พุ่นนะครับได้อเอาถูกๆผลราดผลไม้ครับองุ่นก็มีเอาถูกๆนะครับ เด้อเอานี่แม่นหยังน้อนี่ลิปแม่นหยังก็หกสิบเก้าบาทแม่แม่นหยังฮะลิปลิปสติกบ่โอ้แนวเสริมสวยนี่นะโอ้โหโอ้ยผมละงงอยู่เด้อนี่เด้อลิปสติก เอาลิปสติกเด้อของคุณแม่เพิ่นได้เจ็ดสิบหกสิบเก้าบาทนะแม่เนาะเอาตลาดบ้านหนองสอนะครับเด้อผลไม้ทั้งหมดถูกๆเด้อขอบคุณหลายแม่ครับ อืมเอามาอุดหนุนเพิ่นโอ้ผมตันทางแล้วบัดนี้ขายดีตัวหม่องเออโอ้โอ้โอ้ขายดีตัวหม่องนี่แม่นหยังล่ะครับนี่
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
ยำค่ะ
ยำโอ้สะพ่อเขาแถวซื้อเลยขายดีกันหนาเลย เอาน้องเพิ่นอยากอายบ่เป็นหยังครับถ่ายทั้งหลังก็ได้ ผมถ่ายทั้งหลังก็ได้เด้อบ่เป็นหยังเอาขอให้ได้เห็นทั้งหลังก็นั่นแล้วน้องสวยๆเด้อมาซื้อยำจักบาทขึ้นไปแล้วแม่
ตัวละสี่สิบห้าสิบค่ะ
โอ้ชุดละสี่สิบมันคือหอมคักแข็งนะ
จ้า
หอมบักนาวด้วยนี่
จ้า
โธ่โอ้ยเป็นตาแซ่บคักๆนี่บักนาวสดๆเด้อนี่
จ้า
ใส่ย่ำครับสี่สิบบาทเอาแซ่บอีหลีนี่เด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับเด้อนี่มีหมดตัวนี่ย่ำหยังเลยแม่ทุกอย่าง
จ้า
อืมเอาเอาตลาดบ้านน้องสอครับยังมาแรงเด้อ
จ้า
พี่น้องอยากกินมาเลยครับยำสี่สิบบาทนี่ คุณแม่เพิ่นกำลังนี่นะครับ คุณน้องหรือแม่ผู้นี่
คุณน้องค่ะขอบคุณค่ะลูก
เอาเอานี่ เอา เห็นแต่เงินนะครับถ่ายข้างหลังเพิ่นน้องสวยๆนี่อืมเอาแต่โบ เอาแต่โบผูกผมนี่สวยๆอ่าอ่า
จ้า
อืม อันนี้ก็ซื้อยำบ่ล่ะบ่
จ้า
อืมยำเลยนี่เอาน้องเพิ่นสวยๆกินยำเลยนี่โอ้ยผมเบิ่งจังหน่อยนะเด้อ
จ้า
นี่นี่นี่ครับ
อันนี้คือยำมาม่าค่ะ
ยำมาม่าเด้อครับ เอาคุณแม่เพิ่นคุณแม่ล่ะเนาะคุณน้องเอาคุณน้องเพิ่นเด้อนี่เอากำลังเฮ็ดยำมาม่า
จ้า
โอ้เป็นตาแซ่บเด้อกินนี่แล้วซอยดังหอมๆนี่ไหม
ค่ะ
เอาสี่สิบบาท เอามาอุดหนุนได้อตลาดบ้านหนองสอครับ
จ้า
เอาของอืมนี่นี่ผมเบิ่งป้ายก่อนนี่สี่สิบบาทย่ำ <laughs> ตันทางแล้ว อ่านะครับเด้อเอาตาเว้นหูหนอกอ่านกับบ่ออก
ค่ะ
เอานี่ครับมาเลยเด้อย่ำย่ำเอาสดสดๆขอบคุณหลายครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
คุณพ่อครับปลาทูครับ
ปลาทู
ปลาทูอยู่ทะเล
จ้ะ
อืมอ่าอันเท่าไหร่แล้วครับนี่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าบาท เอาไปปิ้งใส่ทาน ปิ้งใส่ทาน ออกมันมันๆตำแจ่วกิน แซ่บขนาดเลย <laughs> คนโบราณบ่มักบ่มักบ่มักทอดเลยมักปิ้งผม ปิ้งใส่ทานเนาะ
ปิ้งก็แซ่บ
มาทุกมือคุณพ่อบ่
มาทุกมื้อกับไข่หงส์
อืมอันนี้ไข่หงส์เนาะเศร้าบาทบ่พ่อบ่
ไข่หงส์ไข่นกกระทาซาวบาท
เศร้าบาทเด้อเอาอันนี้ก็มีเด้อผลไม้นี่
ผลไม้ก็มีมะนาว
สดสดๆเด้อนี่อ้านี่ครับ อืมแก้วมังกร
จ้ะ
กิโลเท่าไหร่แล้วพ่อ
โลละซาวจ้ะ
โลละเศร้าบาท โลละเศร้าบาทถูกๆเลยตลาดบ้านน้องสอ
จ้ะโลละสิบบาท
มาสู้มือ
มาทุกมื้อ
ทุกเย็น
จ้ะทุกเย็น
มาเลยตลาดน้องสอ อยากได้เบอร์ทู่อยากกินไข่หงส์อยากแก้วมังกร
ครับ
มาหาคุณพ่อที่นี่เลย
ครับ
ได้ทุกเวลา
ครับได้
อ้าวได้ทุกเวลาถูกๆเด้อเอาขอบคุณหลายพ่อครับอืมขอบคุณหลายนะครับเด้อขอบคุณหลายครับอ้าวทางพี่ เอาพวกผักเด้อโอ้ยเห็นสายบัว โอ้สายบัวเงาวๆแม่สายบัว โอ้ยากได้พักเกษตร บักม่วงสุกก็มีเด้อว่าผู้ขายไปทางไหนเนาะผู้ขายนี่ ผู้ขาย ผู้ผู้ขายเห็นกล้องผมเหรอเฮียเลยเด้อนี่
มันเคยอันออกกันซ้ำกันกับว่าเอานี่เลยนี่เป็นล้านเนี่ยกัน
โอ้แม่นหยังครับเจ็บแล้วขายดีหมดแล้วนี่แม่นหยังแล้วครับ
เป็นลูกชิ้นปลาระเบิดครับ
โอ้ลูกชิ้นปลาระเบิด
ครับผม
อืมเจ็บยาขึ้นรถเจ็บของขึ้นหลังคาแล้ว
ครับ
อืมขายดี
ครับผม
โอ้นี่เจ้ซูนี่บ่
ครับผม
ลูกชิ้นปลาทอดระเบิดศูนย์แปดหกห้าห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่งสองนี่บ่ครับ
ครับผม
โอ้โทรมาเลยกันจะกินเด้อกำลังเจ็บของนี่ครับอืมน้องเพิ่นกำลังเจ็บของเด้อ
ครับ เพราะว่า ขายดีโทรมาจองได้
โทรมาจองได้ ขายดี เอ้าเนี่ยเสียอยู่ครับว่าขายดีเด้อกำลังหมดแล้วเจ็บของขึ้นโต๊ะเจ็บรถขึ้นหลังคาแล้ว
ครับผม
อ้าวขอบคุณหลายๆครับ
ช่องไหนช่องไหนผมว่ากันไหม
นครตะลอนนครตะลอนตลาด อันนี้เป็นเที่ยวสวัสดีครับขนมไทยโบราณ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขนมไทยโบราณค่ะ
ขนมถ้วยโบราณ ขนมหม้อแกง
ค่ะ
ขนมชั้น
ค่ะ
ขนมดอกบัว
ขนมวุ้น
ขนมวุ้น
ค่ะ
โอ้โอ้ย
นี่ไงคะ
ผมโบเห็นเลยนี่ โทษด้วยครับเด้อ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
อืมโอ้ยเขียวเขียวๆเหรอ
นี่ไงสินค้าค่ะ ใบเตยค่ะ
โอ้ใบเตยเนาะ
ค่ะ
กล่องเท่าไหร่ละแม่
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
ค่ะ ยี่สิบบาท
โอ้เศร้าบาท
ยี่สิบบาทสาบาท
อืมเศร้าบาทถูกถูกๆอืมอยากกินเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ขนมโบราณ
ค่ะ ขนมโบราณ ขนมไทย
แต่ผู้ขายไม่โบราณ
ผู้ขายก็โบราณเหมือนกันหัวงอกหมดแล้ว
เอาโบราณจะบอกครับโอ้ผู้ขายก็ถือว่าประสบการณ์ในการทำอาหารโบราณ
จ้า ค่ะ
ขนมโบราณนี่ถือว่าช่ำช่อง
ค่ะ ขายมาได้สามสิบปีแล้วค่ะ
สามสิบปีประสบการณ์สามสิบปียืนยันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าทำอย่างเดียวคือขนมโบราณ
ค่ะ ขนมโบราณค่ะ
อืมเอาเศร้าบาทขึ้นไปเด้อนี่กำลังซื้อคุณแม่กำลังซื้อนะครับ
ค่ะ
เด้อ
อันนี้ทองม้วนสดมะพร้าวอ่อน
อืมทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนขาประจำเลยบ่แม่บ่ประจำโอ้ยประจำนะครับ
ค่ะค่ะ
นี่คือเป็นลูกค้าประจำ
ค่ะ
ยืนยันได้
ยืนยันได้
ว่าแม่นี่เฮ็ดขนมโบราณนี่แซ่บ
ค่ะ
ประสบการณ์สามสิบปี
ค่ะสามสิบปีค่ะ
เศร้าบาทเท่านั้น
สามบาทเท่านั้น
โอ้ย เป็นแต่แซ่บด้วยครับเด้อเอาตลาดบ้านหนองสอ
ของจะแพงของจะ ของจะแพงขึ้นก็สามบาทค่ะ
หนังที่ขึ้นกะยา
ค่ะ
เปลี่ยนหยังกะยา
ค่ะ
เศร้าบาท
สามบาท
อืมเพิ่นจียุงกันอยู่ในสภากะยา
โอ้
เศร้าบาท โอ้ยนะครับ เอาเศร้าบาทเท่านั้น
ค่ะ ค่ะค่ะสามบาทเท่านั้นเอาไปยุ่งกับเพิ่นเลยสภา
อืม
เราทำขนม
<laughs> แม่ขายเศร้าบาท
ค่ะขายคือเก่า
อืมโอ้ยถือเนาะนี่ได้ค้าประจำคุณแม่เพิ่นเด้อ
ขายขนมอยู่นี่ล่ะค่ะ
โอ้นะครับ คุณแม่นะมาซื้อแล้ว
ค่ะ
อืมนะครับ เด้อเศร้าบาทเอาตลาดบ้านหนองสอนี่แหละครับ
ค่ะแล้วน้องโสค่ะ
มาย่ำใดได้กินย่ำนั่น
ตามนั้น
อืมบ่ขาดจักมือ
ค่ะบ่ขาดจากมือ
เสาร์อาทิตย์ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ขายอย่างเดียวหน่อไม้ก็มีบัดสักบาทแม่หน่อไม้
หน่อไม้หวานค่ะยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาทเด้อเอาขายดีเนาะขนมโบราณนี่ขายดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อืมเอาขอบคุณหลายๆนะครับ เด้อ
ค่ะ
คุณแม่ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อตลาดน้องสอ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ตลาดน้องสอมากินนะครับเด้อ
ค่ะน้องโสนะคะ
อืมเอาขนมนี่ถือว่าประสบการณ์สามสิบปี
สามสิบปีค่ะ
รับประกันเลย
ค่ะ
สังเกตผมก็ได้
สังเกตผมก็ได้ค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับว่าหยอกเด้อ
ค่ะ
เออ
ว่าเป็นยังค่ะ
เอานะครับคาบานี่สุดท้ายพี่ อืม ของคุณน้องเพิ่นน่ะ
อ่าผลไม้เลยครับ
อืม สวยๆผลไม้ค่ะสักบาทแม่ค่าน้องน้องแม่
ยี่สิบ
ทั้งน้องทั้งแม่ ทั้งน้องทั้งแม่น้องเพิ่นเด้อเศร้าบาทครับ ผลไม้ก็โลสี่สิบห้าบาทเป็นละโมดเป็นมังคุดเด้อครับ เด้อเอาถูกๆเลย อยู่สุดๆพี่ละเอาเกือบสุดตลาดเนาะ
ห้าสิบบาทแล้วไปทำอะไรมากมาย
น้องเนาะ ย่างมาสุดตลาดได้กินเลยเด้อถูกๆครับนี่มีราคาติดไว้
นี่นี่แรกมูนี่พุ่นสุดอยู่ทั้งหุ่น
โอ้บอกครับบ่
แมนอันนี้แรก
โอ้อันนี้อันแรกทั้งสุดทั้งพุ่น
ค่ะ
โอ้ยผมนึกว่าทั้งพุ่นอันแรก สุดทั้งพี่
อันนี้
อันนี้อันแรก
เริ่มต้นค่ะเริ่มต้น
โอ้เริ่มจากทั้งพี่
ค่ะ
เริ่มจากทั้งพี่
ค่ะ
ไปสุดทั้งพุ่น
ไปสู่ทางพุทธ
บ่แม่นเริ่มจากทั้งพุ่น
มาสู่ทาง
มาสุดทั้งพี่ โอ้ยเข้าใจไหมเด้อสันเด้อเอาถูกถูกๆเด้อถูกถูกๆลำไยเอามานี่ลูกค้ากำลังมาครับเอาถูกถูกๆคุณน้องลำไยอืมลำไยลำไยลำไยไหทองคำเอาเอาไปเลยนี่สี่สิบห้าบาท อืมถูกถูกๆเลยเราคุณน้องกำลังเลยขายเด้ออันนี้เป็นเริ่มต้นของตลาดเด้อครับเด้อไปสุดทั้งพุ่น <laughs> เอาขอบคุณหลายเอาขายดีขายดีเอาคุณแม่ได้ได้เฮ็ดบ่ครับคือหยังคือหิวหิวมาลุ่งตุงนั่งแต่บาดนี่ทั้งในแม่นหยังครับทั้งในแม่นตลาดอยู่บ่นี่เอาเอาอันนี้เป็นตลาดพวกไหนครับท่าน
อันนี้โซนเทศบาลหนองสอนี่ตรงนี้
เป็นขายพวกอาหาร
อันนั้นคืออาหารสดผัก
โอ้อาหารสด
จ้ะ
ไป
แม่ครับ
อืมไปฮอดไสแล้วครับ
อ่ากุ้งเต้นกับกุ้งเต้น
อืม
เช้าไอ้กระดาษว่าได้ใจ
กุ้งเต้วกุ้งเต้ว
เออกุ้งเต้น
โอ้ผมเกือบผมบ่เห็น ผมเอาน้องแม่ยืนอยู่พี่เนาะน้องเพิ่นว่าเกือบบ่เห็นได้นี่ อันนี้เป็นกุ้งเต้นเด้อสดๆเลยนี่นะครับ ขายถ้วยเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เก้าบาท
เศร้าบาท
ยูทูบเบอร์บอกว่าถ่ายรูปจังหวัดแล้ว
สามบาทห้าสิบบ่
แม่น
โอ้จะออกกล้องบ่
แมน
ได้ครับหวัดดีครับ
ครับผม
เออ มาตลาดหรือมาขาย
มาซื้อกิน
โอ้มาซื้อกิน
แมน
อืมมื้อนี้ออกกล้องผม
แมน
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ที่ให้ที่ให้ออกกล้องผม
ครับผมครับผม
เออบ้านน้องสอนี่บ่ครับบ่คุณพ่อ
เอออยู่บ้านนี่แหละ
โอ้อยู่บ้านน้องสอนี่
แมน
อืม โอ้ฮะคนถามว่ากินข้าวกับหยัง
แกงไก่
แกงไก่
อืม
ใส่นอไม่สมบ่
บ่
เออ
ไม่สมไว้คอยอยู่เบิ่งช่องไหนเนอจังเห็นเจ้าของแหม
นครตะลอนตลาด
อืม NakornOnMarket เออน สิเบิ่งเจ้าของนี่
เปลี่ยนจากทั่วเป็นตลาดเด้อ
หาเรา เออ
เปลี่ยนจากทั่วเป็นตลาดเด้อ
กินข้าวกับแกงไก่
โอ้กินข้าวกับแกงไก่
แต่ว่าบ่ใส่หน่อไม้ส้ม
บ่ใส่หน่อไม้สม
เออ
ไทยบ้านหนองสอ
บ้านหมุนซอ
คนเก่าคนแก่
แม่น
โอ้มื้อนี้ผมได้เห็นออกกล้องผมนี่ถือว่าเป็น อ่า เป็น เป็นบุญ
เออ
ของผมที่มาไทยได้เห็นคนเก่าคนแก่บ้านหนองสอออก
สิเปิดเรื่องมือแรงนี่ล่ะ
เออเออครับ เอาขอบคุณหลายพ่อเด้อ
ครับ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 
เอาที่ให้เกียรติช่องผมได้ออกกล้อง
ออกช่องไหนดังช่องนั่นเนี่ย
โอ้ยครับโอ้ยสาธุเด้อคุณพ่อได้ออกช่องไหนดังช่องนั่นเนาะอืมขอบคุณหลายๆครับ
นั่นเห็นว่า
เรามีฟาร์มกบฟาร์มไก่ฟาร์ม
อืม
โอ้บอกครับโอ้ยอยากไปทายดิอยากไปทายดิ
โอ้ยอยากเชิญไปนาเนาะไปไทยไปไทยเอาเนาะ
อยากไปทายดิ
แม่น
อ่าเจ้าของฟาร์มกบฟาร์มจากกระเตนอืมบ้านหน้องสอเด้อเอาเออแมนหมดฟาร์มงัวฟาร์มควายสร้างก็มี คุณแม่ครับ เนาะสามอันอันละเศร้านะแม่เนาะสามอันหาสีได้อเอามาได้ใส่ละแม่นี่จาก
จากบ่อกุ้ง
โอ้บ่อกุ้งบ่อกุ้งกล้ามกรามเนาะมันที่ผลพลอยได้คือกุ้งน้อยๆนี่เนาะอืมครับอ๋อขอบคุณหลายแม่เด้อเอาขายดีเด้อครับสร้างคุณแม่นบ่ครับตลาด
แมน
อืมแม่นเนาะอืมเอาเอาขอบคุณหลายคุณแม่เด้ออืมกุ้งกุ้งขายดีนะครับเด้อ
มีเบอร์แรกมีเบอร์แรกศูนย์สามศูนย์หก
อืม เอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนครตะลอนตลาดนะครับ ผมกับพาพี่น้องเบิ่งมาสุดครับเป็นตลาดบ้านหนองสอนะครับตำบลหนองสออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาพี่น้องผ่านไปผ่านมาทางไปอำเภออ่าสหัสขันธ์นะครับ จากระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์ไปอำเภอสหัสขันธ์นะครับเอาพี่น้องมาแวะมีหมดอยู่นี่เด้อโดยเฉพาะขนมโบราณนี่แหละ <laughs> เอามาแวะซื้อเด้อเอานะครับ เอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ
อืม
อืมจังไดก็เรียนนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ที่ผมลง
นั่น
ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขนมโบราณนะครับ
ขนมโบราณสวัสดีค่ะ